พุฒ จุ๋ยบริจาคหน้ากากอนามัย สามพันห้าร้อย ชิ้นให้โรงพยาบาล พร้อมชี้เป้าซื้อมาจากไหนคะ ก็ยังคงขาดแคลนอย่างหนักสำหรับหน้ากากอนามัย โดยเฉพาะบุคลากรทางแพทย์ที่จำเป็นจะต้องใช้อย่างยิ่ง เพราะเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยโรคโควิดมากที่สุดค่ะ แต่ยิ่งนานวันหน้ากากอนามัยก็ยิ่งขาดแคลน และล่าสุดนี้สาวจุ๋ยวรัทยากับดีเจพุฒพุทธิชัย ได้หาซื้อหน้ากากอนามัยมาได้ทั้งหมด สามพันห้าร้อย ชิ้นแล้วล่ะค่ะ ก็ได้มีการจัดบริจาคให้โรงพยาบาลรามาธิบดี แต่ที่หลายคนคงจะสงสัยนั่นก็คือ ไปซื้อหน้ากากอนามัยมาจากไหนคะ ซึ่งงานนี้สาวจุ๋ยเองก็ได้แจ้งว่าเป็นหน้ากากที่ซื้อมาจากต่างประเทศเพื่อนบ้าน แต่ราคาก็ไม่ใช่ถูกๆเลยทีเดียว โดยทางด้านสาวจุ๋ยได้โพสต์เอาไว้ว่า เป็นกำลังใจให้คุณหมอ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนทั่วประเทศนะคะ ผู้ที่มีความเสี่ยงในการดูแลพวกเรา วันนี้ฝากหน้ากากไปช่วยนะคะ ครั้งนี้สำหรับโรงพยาบาลรามาธิบดี หลายปีก่อนเคยช่วยดูแลคุณพ่อจุ๋ยเป็นอย่างดี วันนี้ขอให้เราได้ตอบแทนบ้างนะคะ ขอบคุณที่ไปมอบแทนเรา สำหรับวันนี้ยังขาดแคลนอีกมากมายหลากหลายโรงพยาบาล ใครที่กำลังมีสามารถบริจาคได้ตลอดนะคะ สอบถามข้อมูลกับโรงพยาบาลก่อนไปบริจาคเลยค่ะ ปลอหน้ากากส่วนใหญ่ก็ยังแพงเสมอมาจนถึงวันนี้ เศร้าใจจัง ปวดใจปวดใจ มีคนถามมาบ้างว่าหามาจากไหน คำตอบนะคะ หน้ากากไม่ใช่ของไทยค่ะ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าไทยจะถูกควบคุมการผลิตทุกที่ ที่บริจาคนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน เขานำเข้ายังไงก็ไม่ทราบนะคะ คือราคาโหดเอาเรื่องอยู่ค่ะ แต่เช็คแล้วคุณภาพใช้ได้ ถามถามหากัน หากันหลายต่อมาก บอกอยากเอาไปบริจาคเลยมีหลายทางช่วยกัน ก็ไม่ใช่ที่เดียว จริงๆหลายที่ในโซเชียลก็มีขายนะคะ แต่หาราคาถูกหรือเป็นราคาที่เป็นธรรมก็ไม่ได้เลย ราคาปกติไม่มี หาไม่ได้จริงๆ แต่ก็ต้องยอมเอาให้คนที่เขาจำเป็น เพราะว่าเขาต้องช่วยเราต่อสู้กับโรคนี้อีกสักพักใหญ่เลยล่ะค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ประโยชน์ให้กับสังคมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ